สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ไงผลประกอบการวันนี้ของเรา สิเอามาเฮ็ดกับข้าว สิเฮ็ดอิหยัง
แช่ไปแล้วเดะนี่ตอนแรก ตอนแรกว่าบ่ทันได้เฮ็ด
เออ เอาไปแช่ตู้เย็น
เบิ่งไปเบิ่งมาคือจั่งบ่มีแนวกินนี่ล่ะ
<chuckles> ก็ต้องเอาออกมาเฮ็ดคือเก่า
ก็เลยออกมาเฮ็ดซะ
เราจะผัดกะเพรานะครับ กะเพราหอยเชอรี่ อืม เรากินข้าวแล้วจั่งสิไปหาอีกพี่น้องมื้อนี้ แต่ให้เรากินข้าวก่อน <chuckles>
แต่ว่ากินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อนเนาะ จะไปดึกดึกแหน่มื้อนี้นะครับ
มื้อนี้สิไปดึกดึก
เพราะว่าถ้าเราไปดึกดึกเนี่ย มันก็จะออก
บักหอยมันก็จะ
คันไปแต่วันหลายมันก็บ่ค่อยออกเนาะ เราก็สิไปแช่กุ้งถิ้มไว้
แม่น
เราก็สิหาบักหอย แต่มื้อนี้อากาศเย็นแรงข้างนอก น่าจะใส่เสื้อแขนยาวไป ถ้าสิไป
กูบ่ลงน้ำเด้อมื้อนี้
ฮะ หนาวเนาะ
หนาว
คันแต่ไปสภาพนี้คือสิบ่ไหวนะ ต้องใส่เสื้อแขนยาว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว กะเพราหอยนะครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย หาเองกินเอง
แหน่ บ่กินเองไผสิกิน
โอ๊ย อู้ ผัดกะเพราหอย น่าอร่อยมาก เมื่อคืนเราไปหาเราก็ได้ปลามาพร้อม ตักเอา โต โตเข้า อั่น ด่างแหน่บ่เข้าแหน่
แล้วเธอตัวรอดก็มี
ตัวรอดออกจากตรงนี้มันตัวน้อยแรง ตักเอา เห็นฮอดงู เห็นฮอดเอี่ยน เมื่อคืนบ่มีสมวกไปสับเอา บ่ซั้นก็สิได้อยู่ดอก โอ้ย
อุ๊ย หอมหอมหอม
หอมมากเหรอ
ก็ไม่ ไม่มาก
บ่ ใส่ใบกะเพราเข้าไปสิหอมแรง อืม
เอาใบกะเพรามา โอ้ยใบกะเพราเหี่ยวเลย ใบกะเพราจะเป็นสีอันน้ำตาล
ใบกะเพรามันถูกความเย็น
มันถูกความเย็นแล้วมัน
เปลี่ยนสี <chuckles> ช่างมันเถาะ ว่าแต่มันหอม ว่าแต่มันแซ่บ
มันใช้เป็นใบกะเพราก็เอาล่ะ
บ่ได้เกี่ยวกับใบกะเพรา อืม อยากกินบ่พี่น้อง อยากกินก็หาไต้กินเองเด้อ คือว่าซั้น
คือว่าจั่งซั้น
เออ
ก็สิว่าจั่งซั้นล่ะ
นั่นล่ะก็ต้องจั่งซั้นตั่วเนาะ มาหากินเองไผสิหาให้ <chuckles> แซ่บบ่
ก็ได้อยู่
ก็ได้ โซ ใช้คำว่าก็ได้ <chuckles> ชีวิตกูทั้งชีวิตนี่ใช้คำว่าก็ได้
สมมุติว่ามันแซ่บก็แล้วกัน
โอ๊ย มีฮอดการสมมุติ ความแซ่บนี่มันก็ต้องสมมุติเอาบ่
อืม
โอ้ย
บ่ แสดงมันต้องถูกเลย
อืม เอาไปให้มันหมด แล้วก็ปิดแก๊ส
เตา เตา
อืม ปิดเตา แก๊สก็ไปเติมมาแล้ว ต้มบักหอยแล้วมื้อนี้ ได้ฮอดอีปูพู้นเด้อเมื่อคืน มาแซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ